จากนิรมิตฤทธิแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสันสะอาดโอฬาร 33 เศียรโสภา เศียรหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรดูดี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สากหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาร ดอกหนึ่งเบ่งบาน มีกีบได้เจ็ดกีบกา กีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แห่งน้อยลำเพานงคาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาร ลวด
นิรมิต
มารยา